สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับคริสอีกครั้งนะครับในคริสประดิษฐ์นะก็ตอนนี้ก็เรายังอยู่กับเหรียญโปรยทานง่ายๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้คริสจะมาทำเป็น กังหันนะครับเป็นกังหันแบบ2ชั้นนะครับ ออกมาสวยงามนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงก็เป็นฐาน4ทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงมือทำกันนะครับใครไม่กด subscribe คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับง่ายมากๆไม่ต้องห่วง มาเริ่มที่ริบบิ้นนะครับวันนี้คริสก็ใช้ริบบิ้นเหมือนเดิมนะครับ12มิลลิเมตรเนาะยาว30เซนนะครับ ตัดให้ยาวหน่อยเพราะว่าเรามือใหม่เนาะมันจะได้แบบ พับเพิ่มอะไรได้ง่ายๆนะครับแล้วก็คลิปปลายเขานิดนึงให้เขาแหลมๆนิดนึงเวลาที่เรา เอาไปพับเราจะได้สะดวกสะดวกเนาะเวลาสอดอะไรเงี้ยนะครับ โอเค สองข้างเลยนะ เสร็จแล้วปุ๊บ พับลงมานะครับพับทบลงมานะครับให้ความยาวของเส้นที่ทบลงมาเนี่ยประมาณ10เซนก็พอนะครับเพราะว่าเส้นสั้นด้านสั้นเนี่ยเราจะเอาไว้ล็อกเหรียญเฉยๆนะครับส่วนด้านยาวเนี่ยคือด้านที่เราจะทำกลีบนะครับเสร็จแล้วก็กดเขาให้เป็นรอย เราจะได้คล้องเขาง่ายๆนะครับ ที่คือชอบเลือกใช้ริบบิ้นที่เป็นทองทองเป็น glitter อะไรเงี้ยนะครับแค่ริบบิ้นมันก็สวยแล้วอะเหมาะกับคนที่ไม่มีฝีมืออย่างคริสนะครับพอทำออกมาแล้วมันดูดีเนาะโอเค เราได้ริบบิ้นมา4เส้นแล้วนะครับ ก็เอาด้านสั้นขึ้นข้างบนนะครับด้านสั้นเข้าหาตัวเนาะ แล้วก็เส้นที่1นะครับเส้นที่2ก็ด้านสั้นเข้าหาตัว เหมือนกันนะครับแล้วก็คล้องเข้าไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บเส้นที่3เอาขาชี้ฟ้านะครับ เสร็จแล้วก็มาถึงเส้นที่4เส้นที่4ก็เอาด้านสั้นอยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับวันนี้คริสจะคล้องเข้าไปที่ ลุด เขาเรียกว่าอะไร มุดเข้าไปในห่วงของเส้นที่1นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะพาดมาบนเส้นที่3เนาะ แล้วก็เดี๋ยวกางเขานิดนึงแล้วก็ ล้วงเอาขาที่ชี้ฟ้าของเส้นที่3นะเข้ามา เขาก็จะมาคล้องอยู่ในเส้นที่4เนาะ เสร็จแล้วก็จัดระเบียบเขาดึงเขาให้เขา เข้าที่สวยงามนะครับ คือถ้าเราเริ่มตรงนี้ดีนะครับเดี๋ยวต่อไปมันก็จะดีแต่ถ้าเกิดเราทำเบี้ยวตรงนี้เดี๋ยวกีบเกิบอะไรมันจะเบี้ยวไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ความสำคัญกับเขานิดนึง เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเหรียญบาทวางไปเลย ปึ๊บ แล้วก็เราจะเริ่มจากเส้นสั้นด้านบนนะครับก็คริสก็จะพับเส้นสั้นด้านบนลง มาอย่างนี้ ด้านขวาไปซ้ายนะครับ ด้าน ล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายไปขวานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเขาสักนิดหนึ่งนะครับ เขาจะได้แบบว่า อยู่ตัวง่ายๆเนาะ เสร็จแล้วก็พับ เสร็จแล้วก็กลับเอาอีกด้านหนึ่งขึ้นนะครับ ก็จะเริ่มโฟกัสที่เส้นสั้นเหมือนเดิมนะครับ เอาเส้นสั้น ด้านบนนะครับ ลงมา สอดเข้าไปใต้ เส้นนี้นะครับ มันจะมองยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ได้เส้นขวานะครับ ไปทางด้านซ้ายโดยการที่สอดเข้าไปข้างๆอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการเก็บเท่านั้นไม่มีอะไรครับ แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นข้างบนก็สอดเข้าไป เส้นด้านซ้ายไปขวาก็สอดเข้าไป เราก็กดให้เขาอยู่ตัวนิดหนึ่ง เดี๋ยวเวลาขั้นตอนต่อไปมันจะได้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวคริสจะตัดเส้นสั้นออกไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่งงเนาะ เพราะเราจะไม่ได้ใช้อะไรกับเส้นสั้นละ นะครับ ตัดดีๆเนอะ อย่าไปเผลอตัดเส้นยาวนะครับ ถ้าตัดเส้นยาวนี่ ทำใหม่นะจ๊ะ โอเค พอได้งี้เนาะ คริสจะพลิกเอาเส้นยาวด้านผิดนะครับ ด้านที่ไม่ได้มีลายนะขึ้นมา เสร็จแล้วปุ๊บ คริสก็จะจับเส้นบนนะครับ หันไปทางขวา หมุนหางเขามากลับมาอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะ เส้นบนไปทางขวา หมุนกลับมาธรรมดานะครับ ไม่ได้บิดอะไรเลยนะครับ แค่หมุนหัวเขากลับมานะ แล้วก็สอดเข้าไปข้างใต้ คริสจะยังไม่จัดเขาให้เขาเป็นกลีบนะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดเขาเป็นกลีบเนี่ย พอเราทำกลีบต่อไปเนี่ย มันจะไปชนกลีบแรกนะครับ แล้วมันก็จะทำให้กลีบแรกคาย แล้วมันก็จะเละเทะในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นคริสจะยังไม่จัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหัน ริบบิ้นทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไป จับเส้นด้านบนมาทางนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย หมุนปลายเข้ามางี้ เหมือนแค่เลี้ยวมานะครับ ไม่ต้องพลิกไม่ต้องอะไรเลยนะครับ แล้วก็มาสอดช่องข้างๆ ก็ดึงนิดนึง ครับ โอเค เสร็จแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นมาปุ๊บ หยิบเส้นด้านบนมา หันไปทางขวานะครับ แล้วก็ หมุนหัวของริบบิ้นมา ปุ๊บ สอดเข้าไปในช่องข้างๆนะครับ มันจะสอดเข้าไปในช่องข้างๆของตัวมันเองเสมอนะครับ โอเค เสร็จแล้วไอ้ทุกเส้นที่เราดึงกลับมาเนี่ยมันจะมาอยู่ข้างบนหมดอย่างนี้นะครับไม่ต้องห่วงก็เดี๋ยว เส้นนี้มันจะทับกันอยู่เนาะคริสจะพับหน่อยนิดนึงจะได้ไม่งงเสร็จแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเส้นสุดท้ายแล้วเนาะ หันด้านลายขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุนหัวเขากลับมาเสียบข้างๆช่องข้างๆตัวเอง ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเรามาจัดกลีบกันได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงแล้วว่าเขาจะไปชนกันนะครับ ก็เริ่มจากกลีบนี้ก่อนละกันดูง่ายๆนะครับคริสจะ จับข้างบนนะครับค่อยๆเหมือนค่อยๆหมุนเขานะครับนิดนึงแล้วก็ นะ ดันข้างบนกดข้างบนเขานิดนึงนะครับ ให้เขามีพื้นที่ให้แบบ ดึงกลับเข้าไปได้นะครับ แล้วก็กระชับกระชับเขาเสร็จแล้วปุ๊บคริสก็จะมาทำเส้นนี้ต่อลายดอกต่อ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้มือนะครับค่อยๆประคอง ตรงนี้นะครับ ก็ ดึงเขาเข้ามานะครับ มาถึงกลีบต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมอีกแหละ ก็ใช้มือประคองที่อยู่ท่านบนนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงเขาค่อยๆประคองเขาค่อยๆดึงเขาไปเรื่อยๆอย่ามือหนักเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะพับแล้วไม่สวยนะครับ โอเคมาที่กลีบสุดท้ายละ ก็เหมือนเดิมคริสก็ประคองด้านบนนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงเขาเข้ามา เขาก็จะได้ประมาณนี้สวยงามละเขาจะแบนๆลงไปกว่าเมื่อกี้นะครับมาครับเดี๋ยวเรามาพอเราได้อย่างนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาทำกลีบด้านในนะครับก็ไม่มีอะไรเลยก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกลีบด้านซ้ายเส้นด้านซ้ายก่อนนะครับเส้นที่เหลือเพื่อจะได้ไม่งงเนาะก็เก็บมาก่อน เสร็จปุ๊บเนี่ย หมุนมาอย่างนี้นะครับจับเส้นด้านซ้ายนะครับหมุนมาอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ เสียบ ลงไป ปุ๊บแล้วให้เรากระดกกลีบนี้ขึ้นสักนิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยว ปลายเขาอาจจะไปเสียบอยู่ใต้กลีบนะแล้วทำให้ดึงยากนะครับเสร็จแล้วก็ดึงเข้ามาหลวมๆก่อนนะครับ ยังไม่ต้องแบบให้เขากระชับเพราะเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับกลีบ ถัดกลีบก่อนหน้าเวลาที่เราทำเส้นต่อไปนะครับโอเคมาถึงกลีบที่2นะก็เหมือนเดิมนะครับเก็บไอ้เส้นที่ไม่เกี่ยว หยิบเส้นซ้ายมาปุ๊บ หมุนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมุนมาอย่างนี้นะด้านผิดเขาก็จะขึ้นข้างบนอย่างนี้เนาะเสร็จปุ๊บก็เสียบลงมาโดยที่ให้ด้านผิดหงายนะครับตอนเสียบ อย่าคว่ำนะถ้าคว่ำมันจะกลายเป็นอีกลายนึงไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะยกกลีบนี้ขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะให้ริบบิ้นเขาโผล่ โอเคแล้วก็ดึงหลวมๆนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนหยิบด้านซ้ายมาอย่างนี้นะครับหมุนมาเลย แล้วก็เอาด้านผิดลงด้านผิดเขาจะหงายขึ้นนะครับเสียบด้านผิดลง ยกกลีบนี้นิดนึง ปลายเขาจะได้โผล่มาได้นะครับ เสร็จแล้วก็เหลือกลีบสุดท้ายเนาะ หมุนไปทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันจะได้ไม่งงนะครับ เสร็จปุ๊บ หมุนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็หงายด้านผิดขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะเสียบไปข้างด้านใต้ของกลีบนี้นะครับ ก็ครบแล้วครับ กลีบสุดท้าย ยกกลีบนี้ขึ้นนิดนึง โอเค เราก็จะได้อย่างนี้แล้วนะ สวยงามแล้วนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับ สวยละ เดี๋ยวเราจะแต่งให้ดึง พยายามดึงเขาให้เขากระชับกระชับนิดนึงนะครับ ให้กลีบเขาใกล้เคียงขนาดใกล้เคียงกัน กลีบนี้เนี่ยริบบิ้นจะอยู่อันนี้นะครับ กลีบนี้จะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆลองดึงดูแล้วสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มจับได้นะครับ ว่าอะไรอยู่ทางไหนนะครับ โอเค ก็กระชับสวยงามแล้วนะครับ อย่างนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแค่เก็บด้านหลังนิดนึงนะครับ ก็พลิกด้านหลังขึ้นมานะครับ แล้วก็เก็บปกติเลยครับ สอดช่องตรงข้ามนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้เก็บแบบพลิก เพราะว่าเขาไม่ได้โผล่เส้นตรงกลางเนาะ ก็สอดช่องตรงข้ามปกติ การเก็บแบบนี้ก็คือจะทำให้เขาแน่นขึ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเค พอเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ก็ตัดเลยครับ หงายขึ้นตัดดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เห็นว่าเราไม่ไปโดนกลีบ ถ้าคว่ำเดี๋ยวบางทีเราไม่เห็นนะครับ โอเค เรียบร้อยสวยงามนะครับ ริบบิ้นเหรียญโปรยทานแบบกังหัน2ชั้นเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยง่ายๆนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe คริสด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับ เวลาคริสมีงานประดิษฐ์อื่นๆมาแนะนำกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับ ทุกคนขอให้มีความสุขกับเหรียญโปรยทานนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับงานถัดไปนะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ